ครับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมเราเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปแล้ว มันยังมีอาการดังอยู่ มันไม่เงียบเหมือนเดิมนะครับผมก็นี่เลย ปกติเราจะเปลี่ยนโซ่ยางกลิ้งยางกดนะครับผม แล้วก็ถ้าหนักหน่อยก็เป็นกระบอกตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้เปลี่ยนก็คือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง และก็เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมถ้าจะให้เงียบจริง ๆนะครับ ต้องเปลี่ยนเฟือง โซ่ราวลิ้นด้วย เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องด้วย ซึ่งถ้าเป็นพวก 110i มันจะเปลี่ยนง่าย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเปลี่ยนยากนะครับผม แล้วก็มันมีเกรดของมันอีกเกรดอะไร เกรด กลาง เกรดต่ำ แล้วก็เกรดแท้ศูนย์อีก ถ้าจะเอาให้100%จริงๆ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงก็คือต้องเป็นเกรดศูนย์นะครับผม ต้องเปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ถึงจะเงียบจริง ๆ นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม สวัสดีครับ